เลย ได้ไหมฟองนี้ ล้วงเลยเนาะ ได้ไหมนั่นนะ บิสมิลลาห์
Sorry ass DJ.
Yo, what's up สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด วันนี้บังเอียดพาบังลันมาหมายลับคลองปน มาดูกันว่าปลากัดสองน้ำตัวใหญ่และสีเป็นอย่างไร ฝากกดไลค์กดแชร์และมาแรงไม่แรงมักจะไปจริงเป้งบิสมิลลาห์ไปทุกคนลุยกันเลย เราจะสำรวจทีละร่องนะ ถ้าเราเจอฟองเราถอดรองเท้าดีกว่า ถ้าว่าเราเจอฟองเนี่ยเราจะถ่ายดูทุกคน มา มันจะอยู่ใน
ตัวเองว่ากัดตรงน้ำ
สองน้ำหมายลับของพล ไม่บอกว่าที่ไหน ใช่ เดี๋ยวพามาเลย
ที่ฟอง
สลับครั้งเลยเหรอ
ไม่น่าไปในนี้
เรียบร้อย
แต่ไม่น่าน่าจะดี
ถ่ายได้ไหม ได้ใช่ไหม
มีหมดไหมมีตรงนี้
มี เดี๋ยวไม่ช้อนม่วงก่อนเราหาฟองก่อน
มีหมดทุกบ่อเลยเหรอ
มีหมด
มีแห้งเลย
มีแต่ว่าหมด เนี่ยเรามาเล่นในร่องก่อน มา
ผมว่าตรงนี้100%เลย
จริงเหรอ จริงมันนั่นใจเย็นมันนั่นมาได้ก่อน มันนั่นมาหาฟองกว่านี้ ตรงนี้น่ามีเหมือนปะ ขอลองก่อนนะตรงนี้นะ บิสมิลลาห์ อัลลอฮ์ มันนั่นเอาเลยเออ ถ้าพบฟองนี่ผังจริงเลยนี่มัน เกือกก็ไม่ได้เออพบตัวแล้วเออ จริงเหรอ มัน น้ำมันแห้งนี่มันนั่นเหรอแต่ว่าเรา ไม่รู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จไหมนะวันนี้ แต่ที่รู้ๆคือน้ำแห้ง แห้งนิดนึง ถ้าน้ำแห้งนี่ไม่รู้มีฟองบ้างนะเหรอ เราต้องตักมั่วๆ ได้เลยเหรอ อ่ะ ปลากดตรง เดี๋ยวเลยมันนั้นใจเย็น ปลากดสองน้ำได้ปูเลยเหรอ น้ำแห้งจริงเหรอมันนั่นเหรอ ในตรงนี้หรือว่าเราก็มาจับมั่ง เดี๋ยวถ้าเราเจอเดี๋ยวเราบอกบางนั้นเลยทุกคน แต่ว่าน้ำแห้งจริงทุกคนเลย อือหืออุ้ย ปลาช่อนบางนั้น จริง หามันมีป๊อปฟอง มาเลยอ่ะ นัว ฟองประกาศไหมพวกนั้น นี่ เอานะ มันไหม
ไม่มีประกาศเลย
มันน่าจะไปประชุม ฟองไหมพวกนั้นวะ
บอกได้มีประกาศ
มันไปประชุมแน่เลยเหมือนกัน นี่มีเทสอะไรแต่นี่ก่อน ตอน
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่
ฮะ
ตรงนี้
ใช่ วันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันเลยนะที่เห็นพาบางนั้นมานะ เพราะวันที่พาบางจ่ามามันน้ำแห้ง จริงจริง น้ำล้นหมดเลยที่พาบางจ่ามัน วันนี้เราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่ามาดูกันครับ ไม่พบดิบางนั้นโอ้โห อย่าบอกว่าเราพาบางนั้นมาลาว เดินทางไกล28 กิโล เพื่อมาสิ่งนี้
ใช่
ไม่พบตัวเลยบางนั้น พบแต่ขี้งัวครับตอนนี้ ปลากัดรองน้ำน่าจะหมดแล้วเอาตรงนี้มีฟองด้วย ตามไป ไม่มีพี่ ได้ไหม ได้ลูกมาแล้ว เห็นว่าน่าจะมีพ่อมัน
ได้ดำปืดเป็น
ผู้เหรอรอบมันนี้ นี่มัน
ดำปืดเลย
เอาได้ไหมตัวนี้ ตัวนี้เล็กแต่ว่า ไม่เอาเนาะ
ตัวนั้นก็เล็กอยู่
เอาไปก่อนไหม พาไปที่บ้าน
นี่ผู้กับเมีย
ผู้รองกัน ยาวไว้เนาะเล็กๆเนาะ
ไปไปไหม
ไปก่อน
เอามาให้เดี๋ยวได้ถึงที่บางอย่าง
สวยเยี่ยม ได้สองตัวเหล่านี้ เข้าได้ยังของมัน ผมเก็บได้มาสองตัวเหล่านี้ เราเคยมาช้อนบ้างไม่รู้ โอ้โหไม่พบฟองเลยแต่ว่า ในรูนั้นมีปลากันหรือมั้งนั่น ไม่รู้มาทุกคน ที่เราพาวังนั้นมา เรากะว่าจะได้ตัวหุดๆว่ะ ทำไปทำมาทุกคน มังนันว่าเริ่มไม่หุดแล้ว ไม่พบลงนั้น
เริ่มไม่หมดตรงนั้น
ไม่เหมือนที่คิดไปเลยตรงนั้น ทุกคน เราต้มบางนั้นทำแล้ว เยี่ยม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 
ไหนแล้ว
ไม่มีอ่ะพี่
หมดแล้ว
ไม่หมดพี่มา บุกต่อ
แต่ต้องตัดเยอะ
เราต้องได้ปลา ถ้าไม่ได้ไม่ใช่บังเอียด เสียนบังลัน
แต่ไม่ได้ปลากระลุงครับ
ตักให้เจอครับบังลัน ตักให้รู้จักครับ โอ้โหลูกไปเลยตรงนี้ โอ้โหลูกไป
โอ้ร้อน
มาเร็ว
น้ำร้อนหนักเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ฟองอะไรต้องเป็น
ไม่รู้เหมือนกันบังลัน ตอนนี้คือเรา มีความหวังมากเลยใช่ไหม โอ้โหมีแต่ลูกกันทุกคน ไม่เจอป้ามันเทีย รอน้ำร้อนจริง โอ้โห
นึกยังไงเนี่ย
ลึกเต็มคอ บดมาน้ำมาเองมึงนั่น เราไม่เอาเอาพ่อมันด้วย มาเลยดิ ตรงนี้น่าจะมีพ่อมัน ไม่เหมือนที่บังเอียดพาบางจามเลยทุกคน บางนั้นน่าจะ โดนต้มแล้วทุกคน เดี๋ยวบังเอียดจะพยายามหาฟองน้องนั้นนะ ตักไปก่อน ตักมั่วซั่วไปก่อน ไม่ต้มไม่ต้ม สามาตั้งไกลหนึ่งต้มก็ไม่ใช่แล้ว ไม่เจอเหมือนกัน ตักมั่วไปก่อน ปาบเข้าให้ โอ้โหได้แล้วมั้งนั่น ตัวผู้เล็ก เอ้ยเมีย โอ้โห ไม่พบฟองได้ด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ได้เมียกัน
ทำเพื่อทีนี้ ได้แต่ลูกมันมันอยู่ตรงนี้
<laughs>
เดี๋ยวมันตักโชว์บางนั้นทุกตัวก่อน
ต้องช่วย
ต้องโชว์แล้วจริงไง ให้พบเลย ร้อนกับร้อน ไม่พบฟองนักอันนึงเลยวันนี้ เดี๋ยวเชื่อกันนะฝนตกแล้วคืนนั้น
น้ำร้อน
หาอะไรบ้างนั่นหาอะไร อะไรที่เคยพบก่อน ทุกสักตัวสักตัวก่อนลูกเอ้ย ป้าบก้อย ไม่พบ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ทุกคน ปลากัดป่าสองน้ำมันหายากมากเลย
มันตอนนี้
ไม่พบเลยทุกคน8 นาทีแล้วนั่นของเงีย
8แล้ว
ฮะ
8พอดีเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ได้ตัวเมียมาพี่ ผู้ไม่พบเลยดิ เนี่ยพี่ ปูก็มี พบแต่ปู สักตัวแล้วยังมั้งนั่น
ยังเลย
โอ้โต ยำแล้วทุกคน นกควักก็เต็มเลย คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ โดนต้มไหมครับ
เดินทางมาตั้ง18 กิโล
ใช่ครับ ถึงเรากลับไม่เจออะไรเลยครับ ไม่พบตัวทีครับ
เจอแต่ปูครับ
จริงครับ ฟองก็ไม่พบเลยครับบังจา ผิดรอบแล้วบังจาเหรอ
เราจะอันนี้ไหมอ่ะเรามาสองคน
บังจาดูอาตั้งมาแล้วจ้ะ บังจาว่าโชคดีกูไม่ได้ไป
นี่โชคดีครับขึ้นโถ
มีแต่ลูกนั่นเลย สักตัวไหม
ถ้าได้ปูไปแกงนี่แกงได้หม้อนึงนะ
ได้หม้อหนึ่งครับ เริ่มคันแล้วครับจังหวะนี้ครับ เราน่าจะต้องไปบางเตียวใหม่ครับ เพราะเราไม่พบปลากัดสักตัวเลยครับ พบแต่ว่าตัวเล็กพีครับ
ใช่แล้วก็ตัวเมียเยอะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ถึงรอบแล้วตรงนั้นเบอร์ ไม่พังสักตัวเลยตรงนั้น อ๋อตรงนั้นเพิ่งเห็นพบฟองสวยมากเลย เราเจอของดีอย่างน้อย นี่ แล้วมันออกไปไหนจะไม่ได้ด้วยตัวนี้
เฮ้ย
น่าจะมีปลาด้วยตรงนั้นเลย อย่างน้อยๆเราก็พบฟองอย่างนั้น เอาหน้าปกรณ์ เดี๋ยวเปิดเลยมึงนั่นเปิดฟองนั้นดิ มันปลาปูมาด้วยตรงนั้นเห็นเลย ได้ไหมฟองนี้
ได้แล้ว
ลงเลยเนาะ ได้ไหมนั้นนะ
ได้แล้ว
บิสมิลลาห์ มึงนั้นได้เห็นปลากัดตรงน้ำไหมทุกคน ถ้ามันไปประชุมมึงนั้น
ฮะ
อ๋อ แล้วมันออกไปทางไหนมึงนั้น เฮ้ยมึงนั้น อยู่แถวนั้นไหม เรียบร้อย เหลือเชื่อ ขนาดพบฟองมันนั้นเลยยังหาไม่พบเลยนะ เรียบร้อยเกณฑ์มันดีมากทุกคน ขนาดพบฟองแบบนั้นแล้วยังไม่ได้ปลาเลย มึงนั้นเกณฑ์ดีจริงๆ โอ้โห สรุป เป็นยังไง
ให้หมดครับ
ยอมกดไลค์กดแชร์และไปคลิปอื่น